This is quite a run, and he's not done yet. Messi! Forward. Messi! In it goes! Players ecstatic.
ก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปนะฮะวันนี้ผมมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Binomo นะฮะเป็นแอปที่เราจะต้องคาดการณ์กราฟที่มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ยว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับขึ้นก็สีเขียวลงก็สีแดงนะครับและนี่ก็คือเงินในบัญชีจริงๆของเราเลยนะฮะเราสามารถเลือกจำนวนเงินลงทุนในแต่ละครั้งได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสมมติผมเลือกเป็น 3,000 บาทในครั้งนี้นะฮะ เราก็คาดการณ์กราฟที่มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นหรือลงนะฮะ ผมดูเชิงแล้วจะขึ้นแล้วกันนะฮะ ขึ้นก็สีเขียวนะครับ ที่เหลือเราก็เพียงแค่รอครับ มาขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นขึ้นไป ขึ้นไป โอเค เรียบร้อยครับเงินเข้าเรียบร้อยฮะ ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีการฝากถอนนะครับกดที่เมนูตรงนี้นะฮะแล้วก็ Balance ครับฝากก็ Deposit ครับถอนก็ Withdraw นะฮะสมมุติผมจะฝากเพิ่มนะฮะผมกดที่ Deposit นะครับ แล้วก็มาเลือกช่องทางการฝากการถอนของเรานะครับ พร้อมเพย์ก็ได้นะครับ Visa Master หรือเลือกเป็นธนาคารก็ได้นะครับ แล้วฝากเนี่ยมีโบนัสด้วยนะครับ 50% 30% 20% ก็แล้วแต่นะฮะ แค่นี้นะครับเราก็ได้เงินแล้วนะฮะถ้าเกิดใครอยากลองเล่นนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะใต้คำอธิบายเลยนะครับก็จะมีลิงก์แล้วก็มีให้ 30,000 บาทนะครับเอาไปทดลองเล่นกันเลยนะครับฝากถอนได้ 24 ชั่วโมงนะฮะได้ทุกธนาคารทั่วโลกเลยครับผมแล้วก็ ที่สำคัญครับเล่นได้ทั้ง iOS Android หรือว่าจะเล่นบน PC บนคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับไปลองเล่นกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้หลายคนคงจะอยากเล่น eFootball PES 2021 กันเต็มแก่แล้วนะฮะรอกันก็สิ้นเดือนตุลาคมนะฮะท่านผู้ชมรอเล่นกันเลยนะครับสำหรับ PES Mobile นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพรีวิวนักเตะที่กำลังจะมาในอนาคตนะฮะซึ่งมาในฐานะ Iconic Moment นะครับสุดยอดมนุษย์ต่างดาวของเรานี่แหละครับผมเลียเนลเมสซี่ในเวอร์ชัน Iconic Moment บาร์เซโลนาครับ สำหรับเมสซี่ในเวอร์ชัน Iconic Moment เนี่ยเป็นช่วงวัย 19 ปีนะฮะเราเนี่ยยังไม่เห็นของจริงใน PES Mobile นะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมทำมาให้พรีวิวกันดูแล้วนะครับค่าพลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นค่าพลังจริงๆที่จะมีใน PES 2021 ของเมสซี่ Iconic นะฮะตัน 103 ครับท่านผู้ชมเมื่อใส่ชุดโมเดลของบาร์เซโลนาแล้วทำเลเวลตันนะฮะจะมี Overall ณตำแหน่งปีกขวา RWF 103 ครับฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชม มาดูรายละเอียดค่าพลังกันก่อนนะครับ ความสามารถในการเล่นเกมรุก 99 ball control dribbling tight possession เนี่ย 99 เต็ม max หมดเลย อันนี้ไม่แปลกเพราะว่าใน PES 2020 ในเวอร์ชันFeatured Players ก็ค่าพลังประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เก่งและโหดโกงกว่าเดิมก็คือ Low Pass Lofted Pass ค่าพลังอื่นๆนะ Finishing 99 นะฮะ Set Piece 99 ครับ ยิงลูกฟรีคิก ลูกปั่นซ้าย 98 นะฮะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้ครับสิ่งที่โกงก็คือเป็น เมสซี่ล่าง speed ครับท่านผู้ชม speed เต็ม max 99 แล้ว speed ต้น 99 ท่านผู้ชมคิดดูครองบอลดีขนาดนี้นะฮะอย่างกับเทพเจ้าแล้ว ความเร็วขนาดนี้ด้วย โอ้อะไรจะโกงไปขนาดไหนครับท่านผู้ชม สุดยอด คือเมสซี่ตัวปกติ Featured Players เนี่ยก็โหดอยู่แล้วนะ คืนนี้จะโหดจะโกงไปไหนฮะท่านผู้ชม Featured Players ก็ว่าโคตรโกงโคตรโหดแล้วนะ แล้วเวอร์ชั่นนี้ Iconic Moment ตัน 103 สุดบรรยาย ผมไม่รู้จะเอาคำพูดอะไรมาบรรยายแล้วครับ ส่วน skill ก็มี skill เต็ม max 10 skill นะฮะ skill หลักๆสำคัญสำคัญก็ยังอยู่ครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็น long range drive ปั่นๆนะฮะ long range shooting dipping shot ก็ยังมีเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม และก็พิเศษสุดสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะจับเมสซี่วัย 19 ปีเนี่ยแหละครับย้อนยุคนะฮะกลับไปเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมบาร์ซ่าในยุคเดียวกันนะฮะในยุคที่เขาวัย 19 ปีเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาไปดวลกับเรอัลมาดริดในยุคเดียวกันครับใครเป็นใครตำนานคนไหนคิดถึงคนไหนกันนะฮะท่านผู้ชมดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมเพื่อให้ได้อรรถรสมากขึ้นนะฮะนี่คือค่าพลังที่แท้ true นะฮะในเวอร์ชัน Iconic Moment ของเมสซี่นะฮะท่านผู้ชมตัน 103 ที่ปีกขวา RWF นะฮะผมปรับค่าพลังเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กราฟิกแล้วก็การเล่นในคลิปนี้ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะฮะก็คือเป็น PES 2020 ในเวอร์ชัน PC นั่นเองนะครับ คือ PES 2021 น่ะยังไม่ออกมานะ แต่ว่าก็เป็น season update ไง ตัวเกม Engine ก็เป็นตัวเดิมนะฮะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนค่าพลังนักเตะ เปลี่ยน status นักเตะต่างๆนะครับ แล้วก็อัปเดตการย้ายทีมต่างๆนะครับผมส่วนการเล่นอะไรก็เป็นเค้าโครงเดิมนะฮะท่านผู้ชมไม่ได้ต่างอะไรจาก PES 2020 ณตอนนี้นะครับ สำหรับเมสซี่ในเวอร์ชัน Iconic Moment ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะผมอัพค่าพลังเป็น 103 เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมรวมถึงทรงผมนะฮะรวมถึงรูปร่างหน้าตานะฮะให้เหมือนกับเมสซี่ในวัย 19 ปีนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเมสซี่ตัวปกติมาเล่นนะ นี่คือเมสซี่ตัน 103 เลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเวอร์ชัน Iconic Moment นี้มีเงื่อนไขว่าท่านผู้ชมจะต้องใช้ชุดโมเดลของบาซ่านะครับถึงจะเพิ่ม buff ให้กับเมสซี่นั่นเองครับ <laughs> ดูลูกนี้สุดยอด คือเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่โคตรโกงอยู่แล้วในเรื่องของการล็อกบอลครองบอลนะฮะเป็นนักเตะที่ครองบอลดีที่สุดในเกมครับท่านผู้ชมนี่ฮะเมสซี่ผมยาวนะ ก็เป็น รูปร่างหน้าตาของเมสซี่กับเกมนี้แหละครับ แต่ว่าเป็น PES 2005 นะฮะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้แหละครับผมใช้ทรงผมนี้นะฮะ การครองบอลการเลี้ยงบอลนะฮะถือว่าเป็นสุดยอดอยู่แล้วนะครับ นี่ เห็นอะไรแวบๆไหมฮะซีดานด้วยนะครับ เพื่อจะได้คิดถึงกันนะฮะดูฮะล็อกหลบซีดานมาเกเรเล่ครับแล้วก่อนที่จะปั่นก้อยด้วยซ้ายครับ สุดยอด คือผมรีวิวเมสซี่ในเวอร์ชัน Featured Players ใน PES 2020 มานะฮะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือไม่ต่ำกว่า 2-3 เวอร์ชันนะฮะ ส่วนใหญ่เมสซี่ก็มีความโกงในเรื่องของการครองบอลอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่ครองบอลดีที่สุดในเกมนะฮะ ความสามารถในการครองบอลเนี่ยเต็ม max ทุกอย่างนะครับ รวมถึง balance ก็เต็ม max finishing เต็ม max ความสามารถในการเล่นเกมรุกก็เต็ม max ครับ ทีแรกผมเข้าใจว่า Iconic Moment ในช่วงวัย 19 ปีเนี่ยน่าจะมีค่าพลังอะไรที่ตอนเมสซี่ปัจจุบันยังทำไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ finishing หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมรุกการยืนตำแหน่งน่าจะน้อยหรือเปล่า แต่พอมาดูเข้าจริงๆ ไม่ได้น้อยลงเลยครับ ความสามารถของเมสซี่ในวัย 19 ปีนะฮะ ก็เหมือนกับเมสซี่ในวัยปัจจุบันนี่แหละ แต่อัพ speed เข้าไปอ่ะท่านผู้ชม อัพ speed ให้เต็ม max อ่ะ มันอะไรจะโหดจะโกงขนาดนั้นฮะ อ้อแล้วก็ค่าพลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ ผมไม่ได้มโนใส่ขึ้นมาเองตามใจชอบนะ นี่คือค่าพลังจากเว็บ Database ของ PES 2020 โดยเฉพาะเลยนะครับ ผมมีข้อมูลออกมาแล้วนะครับสำหรับ Iconic Moment ทั้ง 5 คนผมเอาค่าพลังจริงๆนะฮะมาใส่ให้เมสซี่เวอร์ชันนี้เลยครับ เราจะได้เห็นความสามารถสูงสุดของเขาในเวอร์ชัน Iconic Moment นะฮะท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆอ่ะ เมสซี่เวอร์ชันที่ตัน100ที่ว่าโหดแล้วนะ แล้วอัพ speed ให้เต็ม max แบบนี้เนี่ยโคตรโหดครับ แล้ว speed แรงๆแบบนี้นะ ไปยืนปีกขวาเหมาะแล้วฮะท่านผู้ชม ถ้ายืน AMF อาจจะไม่เหมาะนะ แต่ว่ายืน AMF ก็ได้ครับ แต่ว่าปีกขวาใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าไง ดูฮะโรเบโตคาร์ลอส จับไม่อยู่ครับ คือในคลิปนี้อย่างที่บอกนะ preview กับเรอัลมาดริดทั้งเกมนะฮะโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยจับไม่อยู่ครับดูครับ long range shooting ก็ยังมีครับ ยิงพุ่งๆก็ยังมีครับ ยิงปั่นๆก็ยังมีเช่นเคยครับ อันตรายเหมือนเดิมครับ ลูกปั่นซ้ายก็ 98 ครับท่านผู้ชม โอ้โห finishing 99 อะไรจะโหดเบอร์นี้ฮะ จะมีนักเตะคนไหนในเกมนี้โหดกว่าเมสซี่เวอร์ชันนี้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอด จะยิงพุ่งๆก็ได้ครับ หรือจะยิงปั่นๆก็ได้ได้หมดนะฮะ หรือจะยิง dipping shot ก็ได้ครับ ทีนี้ปีกขวาในเกมนี้คนไหนจะมาสู้เมสซี่ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> ดูความคล่องตัวครับท่านผู้ชม ยิงก็ดีคล่องตัวก็เยอะครับครองบอลก็ดี โอ้โห แล้ว speed ไปอีก speed เทพๆแบบนี้อีกครับ ตัวไหนจะจับอยู่ครับ แล้วล้มยากด้วยนะ balance สูงด้วยฮะ สุดยอดครับ ไม่มีตัวไหนสุดยอดกว่านี้แล้วครับ ในตำแหน่งปีกขวานะ แต่เอาเข้าจริงๆนะจะยืนหน้าเป้าก็ได้นะ จะยืน AMF ก็ได้นะ แต่ผมว่าปีกขวาเหมาะสุดนะฮะ จะได้ล็อกเข้าซ้ายแล้วปั่นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ออกมาได้ยังไงครับตัวแบบนี้ ดูครับดูความเร็วครับ วิ่งแซงโรเบโตคาร์ลอสดูดิ <laughs> แล้ววิ่งดักหน้า ความเร็วก็สูงแล้วคล่องก็สูงครับท่านผู้ชมดูฮะดูความคล่องแล้วปั่นก็ดี ยิงก็ดี โอ้โห อะไรจะโหดเบอร์นั้นครับ ดูโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยปวดหัวเลยครับคลิปนี้ ดูตัดเข้ามาแล้วยิงซ้าย เนี่ยจะยิงพุ่งๆก็ได้ครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนคงจะอยากรู้นะครับว่าเราจะได้ Iconic Moment ของ Messi มาได้อย่างไรใน PES 2021 Season Update นั่นเองนะครับ ข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับ PES เวอร์ชันหลักก็คือ PES PC กับ PES Console เนี่ยการที่จะได้ Iconic Moment ของ Messi ท่านผู้ชมจะต้องซื้อเกมครับซื้อเกมแล้วก็ซื้อแบบบาร์เซโลนา Edition นะเวอร์ชันบาร์เซโลนานะครับก็จะได้ Messi Iconic เนี่ยแถมมา 1 คนนะครับอยากได้โรนัลโดนะครับ ที่เป็น Iconic นะครับก็ซื้อ Juventus Edition นั่นเองนะครับแต่สำหรับ PES Mobile นะครับยังไม่มีข้อมูลยังไม่มีข่าวสารอย่างเป็นทางการจากโคนามิออกมาว่าแล้ว Iconic Moment ทั้ง 5 คนนี้นะฮะจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมซึ่ง จากการสันนิษฐานแล้วนะฮะนักเตะเก่งๆโหดๆแบบนี้คงไม่ได้มาง่ายๆ มาให้เราได้เปิดง่ายๆ ในรูปแบบ Box Draw ที่เปิดใช้ทองทีละ 100 เปิดสุ่มหาผมว่าไม่ได้มาในรูปแบบนั้นแน่นอนนะครับ อาจจะมาในรูปแบบของการซื้อ full team หรือซื้อ full squad ของสโมสรนั้นๆนะฮะอย่างเช่นซื้อบาร์เซโลนา full team นะครับท่านผู้ชมก็จะได้Messi Iconic Moment แถมมา 1 คนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ยังไงก็แล้วเราก็คงต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ PES 2021 Season Update Mobile นะครับ จะออกมาให้เราได้เล่นกันในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับ ก็คงติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ